เฮ้ยโอ้โห พี่หยามผมเกินไปละ
หนังเหนียวเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
ขอเอาคืนหน่อยว่ะ ขอเอาคืนหน่อยครับผมก็มาดิเฮ้ย
มา
มา
มาดิครับ
โอ้ดูดิ
นี่มาดิครับ
มา โอ้ยเข้าหัวเลย
นี่
ไปด้วย
นี่
ถึงเวลาเราต้องแก้แค้นกับตันคืนบ้างขอแบบเห็นตอนเวลาโดนยิงหน่อยวะมันจะเป็นยังไงมาดิ มาครับ นี่ไง ตบแรกไป มาดิครับ มาดิครับ หนังเหนียวเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
ขอเอาคืนหน่อยว่ะ ขอเอาคืนหน่อยครับผมก็มาดิเฮ้ย
มา
มาดิครับมาดิครับมาดิครับแขนมาดาน
ตีแล้ว
มาดิมาดิ มา
นี่
วิ่มันเอาคืนแล้ว
ตัวละกัน
เอาดิครับคนละเม็ด มาดิเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเก่งเจ็บเอาดิครับ โอ้โหคนเก่งแขนมานาน นี่แน่ มาดิ
ไม่ได้อ่ะโอ้โห
ยังไง มาดิครับกัปตัน
คืออะไร
มาดิกัปตัน มาดิ
ต่อให้ก่อน
มาเลยครับ
11 ตัว13 ตัวโอเค ลุย
ไปดิยิงเรียกไปดิอยากมันก็ดันมาครับกัปตัน
เกินไปอันเนี้ย
เอาดิ มาดิ สะใจ
เกิน
โอ้โหสลับปืนไม่ทันคือปกติกัปตันจะมาท้าเก่งใน stream ทุกคน วันนี้เก่งไปท้ากัปตันใน stream มันเคี้ยวเหลือเกิน ไปไหนแล้วครับกระโดดมาเหรอ
โอ้โหคือมันหันไม่ได้มันโอ้โหแม่งเอ้ย
แพงมาดิกัปตัน มาดิครับกัปตัน มาดิครับ
ได้ละ
มาดิครับ
โอ้โหสามศพสุด นี่ไงไม่ตาย นี่
อุ้ย
มา
ก่อนจุกมา เอาดิ
เป็นไปเปล่า
มันก็ไม่เกินไปหรอกแพ้มา2 เกมแล้วมาดิรอบนี้ขอเอาคืน ขอเอาคืนหน่อยเจ็บนะ ไปไหน
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห พี่หยามผมเกินไปละ พี่หยามผมเกินไปละ
มาดิครับ
นี่
กระบวนท่าที่8ปานนาลีปึ๊บ มาดิ มาดิเจ็บ แตก
ไม่อยากเล่นแล้ววะ ไม่อยากเล่นละ
ไม่อยากเล่นแล้ว กระบวนท่าที่7โอ้ย
นี่ไงนี่ท่าเยอะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ เกินไปอ่ะป่ะ
มาดิ
เกินไปอ่ะเปล่า
ก็มาดิครับยังไงล่ะครับ จากว่าเก่งท่ายากรู้จักไหมกับตันฮะ มาดิกับตันเลย มาดิคนละเม็ด ไอ้ โอ้เกลียดเกินโอ้เกลียดเกิน โอ้โอ้โอ้ดูดิดูดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โห
มาดิ
คนยังแพ้ไม่ไหวละไม่ไหวละ
กระบวนท่าที่7เอ้ย
ไม่ไหวละ
โอ้
มาดิครับ
โอ้ดูดิ
มาดิครับ
มา โอ้ยเข้าหัวเลย
นี่
อะไรขอคืนหน่อยว่าเฮ้ยขอคืนหน่อยว่า
เอาใหม่มาพี่
เอาดิ
ขออีกรอบหนึ่งว่า มันยับไปหน่อย